อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนค่านิยมบ่หรือว่าเป็นย้อนมันคุณภาพบ่ดี หรือคุณภาพดีแต่ค่านิยมบ่เพราะโตค่อยเองกะหาซื้อบ่ได้ เออบ่แม่นบ่อยากลองนะอยากลองบ่ได้ยากนะใส่ดีใส่ต่อของถูกและประหยัดใครสิบ่อยากใส่ใครสิบ่อยากอุดหนุนคนคนตัวเอง แบบคล้ายๆซื้อของกินนี่แหละซื้อน้ำแม่ติ๋มกระถงสิบพันซื้อน้ำแม่ต้อยกระถงสิบพันแต่ซื้อน้ำแม่ติ๋มแม่ติ๋มเป็นน้องแม่เป็นน้าสาวก็ซื้อน้ำสาวตัวเองแหละ เออ แล้วบัดนี้มาคืดเบิงพวก โอ้ พวกที่ว่าอัน ยังตั้งเงินเดือนพนักงานแป๊บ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 ซี่นะมันมีให้อยู่แล้ว ไปมาละ ไปแล้วจ้ะเตรียมขึ้นนี่ เครื่องเตรียมขึ้นนี่นะเตรียมขึ้นโลด พวกแม่ค้าขายเครื่องอะเขียนราคานี่จนได้เอาบิ๊กเฟิร์สมาป้ายปากกาบาท เมื่อวานนี่ไปซื้อน้ำป่า แก้วซิปเอ่อน้ำป่าเดี๋ยวบ่จื้อแล้วตอนนั้นน้ำป่าเห็นมูแหละสิบสี่พันกีบ เออ ติ๊กราคาใหม่มื้อนี้ไปจับสิบหกพันเอ้าคือสิบหกแล้ว เงินขึ้นเจ็ดศูนย์ศูนย์ไอวุฒเออเจ็ดศูนย์ศูนย์ไอวุฒว่าซั่นเนี่ยอืมอ่าเข้าใจใช่นะ โอเคจ้า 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 กูมาเงินแต่ตัวกูเองนี่แหละขั้นกูแบบบ่มีรายได้เสริมบ่มีเงินคอมบ่มีรายได้เสริมบ่ฮู้ขายเครื่องออนไลน์บ่บ่ขายคำบ่ขายลอตเตอรี่ขายส้มปลาขายส้มหมูนี่จักกูใช้จังไหนต่อ เออคันอาศัยกินกินแต่เงินเดือนอย่างเดียวไอ้ต้อยนี่ ตายกูบอกโลดสำนี้จบเดี๋ยวเฟซขอแจ้งข่าวจ้ะ เงินดอลลาร์วะหนึ่งร้อยดอลลาร์เท่ากับสองล้านห้าแสนสามสิบสองพันกีบแล้วจ้ะ เลิศบ่จ้ะ เลิศจ้ะ
หนุ่มลาวคนหนึ่งทนไม่ไหว จบปริญญาโทเงินเดือนแค่ ห้าพัน บาท สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งยามเช้าทั้งเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณห้าทุ่มครึ่งทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกขอเน้นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องอย่างที่ผมเปิดหัวข้อไปหนุ่มปริญญาโทในสปป.ลาวทนไม่ไหวนะครับออกมาระบายความรู้สึกนะครับจบปริญญาโทในสปป.ลาวเงินเดือน สามล้านห้า หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพัน บาท อ่าเพราะว่า หนึ่งพัน บาทปัจจุบันนี้ หนึ่งพัน เท่ากับ เจ็ดแสน เจ็ดห้า สามสิบห้า ก็ สามล้านห้าพอดี ถ้าเปรียบเทียบใส่นะครับตอนนี้สินค้าก็เริ่มขึ้น เพราะว่าเรทของเงินกีบลาวนะครับ อ่ามันก็ขึ้นไปอีกก็ต้องสินค้าที่นำเข้ามาจากเมืองไทยเนี่ยก็ต้องขึ้นตาม นะครับมันก็เลยมาบวกลบคูณหาร มาดูแล้วคือมันเหมือนเงินเดือนมันลดลงอ่ะเข้าใจไหมครับจู่ๆเงินเดือนมันลดลง เพราะสินค้าที่นำเข้ามาจากไทยเขาก็ขายราคาปกติ แต่เงินกีบลาวมันดิ่งลงดิ่งลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้อ่าหลายๆคนเนี่ยก็เดือดร้อนคิดดูนะครับว่าจบปริญญาตรีในลาวจะขนาดไหน อันนี้จบปริญญาโทนะครับเงินเดือน ห้าพัน บาท อ่า ถ้าเจอเข้าไปปริญญาตรีนะครับหางานให้มันได้ก่อนเถอะนะครับ อ่า โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวลองไปฟังคลิปอ่าประมาณสามนาทีสี่นาทีนี่แหละเขาระบายความรู้สึกอันนี้คือคนที่เรียนจบปริญญาโทนะครับในสปป.ลาวแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับทุกคน
พันหนึ่งต่อเจ็ดแสนกีบ นะจ๊ะ เป็นจังใดบัดนี้ เขาปอกเขาเปียกค่อยฟอกค่อยเฟอเตรียมขึ้นจ้ะ ค่าแรงงานบ่ลดลงลดลงลดลงคือเก่า อ่ะสมมติว่าเงินเดือนสมมติเด้อสมมติเงินเดือนมาพูด อ่ะบ่สมมติก็ได้ไปเงินเดือนพื้นฐานสามล้านห้า จะเอาสามล้านห้ามาหารให้กับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ออกเท่าไหร่จ๊ะ ห้าพันบาท ถามว่าวุฒิการศึกษาสำใดปริญญาโทจ้ะ ปริญญาโท และถามมาคืออยู่ได้ เงินเดือนพื้นฐานห้าพันบาทอันอันสามสามล้านอยู่สามล้านห้าอยู่ มีเงินทันเงินนี่มีเงินขอกเงินคอมจึงพอเอาตัวรอดได้ซ้ำนี้ จึงพอเอาตัวรอดได้ซ้ำนี้ นะจ๊ะ และวันนี้เขาไปอยู่บอลที่เขามีเงินเดือนเพิ่มเงินเดือนเพิ่มดิเส้นเด็กซอกเด็กเสิร์ฟเด็กปอกเด็กปั๊ม เจ้าสิมาเอาเงินเดือนสองล้าน เจ้าลองเขาจะตั้งเงินเดือนสองล้านนะจ๊ะเจ้าลองเอาสองล้านกีบนะ มาหารเลยครับเจ็ดศูนย์ศูนย์มึงจ้ะ สองล้านหารเจ็ดศูนย์ศูนย์ออกมาแล้วจ้ะสองพันแปดร้อยหกสิบบาทกูปัดขึ้นให้สองพันแปดร้อยหกสิบบาท ค่าแรงงานเริ่มต้นอยู่บ้านเขา ก็ไปแรงงานเริ่มต้นอยู่บ้านเขาเดือนละหมื่นบาทจ้ะ ขึ้นอย่างหลายหลวง นะจ๊ะ อืม แล้ววันนี้คันถามว่า อืมเจ้าคืออะไรจังสัน เอาความจริง นับแต่มี น้ำป่าแป้งนัวซีอิ๊วกระเปาะป่องป่า ทุกอย่าง นำเข้าเมิดเขาต้องยอมรับว่าเขาอาศัยเขานี่คือความจริงเป็นความจริง เออ และวันนี้ ค่อยเคยลงหลายคลิปกูเคยลงหลายคลิปเลย อยากเห็นมีลาวเด้อยากเห็นน้ำป่าลาวเด้อยากเห็นซีอิ๊วลาวเด้ ส่งมาให้กินส่งมาให้ลองแน่แฟบลาวส่งมาให้ลองแน่ มิดจ้อยม้อยหาซื้อกับบ่มี อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ ว่าเป็นย้อนค่านิยมบ่หรือว่าเป็นย้อนมันคุณภาพบ่ดี หรือคุณภาพดีแต่ค่านิยมบ่เพราะโตค่อยเองกะหาซื้อบ่ได้ เออ บ่แม่นบ่อยากลองนะอยากลอง บ่ได้ยากนะ ใส่ดีใส่ต่อของถูกและประหยัดใครสิบ่อยากใส่ ใครสิบ่อยากอุดหนุนคนคนตัวเอง แบบคล้ายๆซื้อของกินนี่แหละ ซื้อน้ำแม่ติ๋ม กระถงสิบพันซื้อน้ำแม่ต้อย กระถงสิบพันแต่ซื้อน้ำแม่ติ๋มแม่ติ๋มเป็นน้องแม่เป็นน้าสาวก็ซื้อน้ำสาวตัวเองแหละ เออ และบัดนี้มาคืดเบิงพวก โอ้ พวกที่ว่าอัน ยังตั้งเงินเดือนพนักงานแป๊บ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 ซี่นะ มันมีให้อยู่แล้ว ไปมาละไปแล้วจ้า เตรียมขึ้นนี่ เครื่องเตรียมขึ้นนี่นะเตรียมขึ้นโลด พวกแม่ค้าขายเครื่องอะเขียนราคาดิจนได้เอาบิ๊กเฟิร์สมาป้ายปากกาบาท เมื่อวานนี่ไปซื้อน้ำป่า แก้วซิปเอ่อน้ำป่าเดี๋ยวบ่จือแล้วตอนนั้นน้ำป่าอย่างนู้นแหละสิบสี่พันกีบ เออ ติ๊กราคาใหม่มื้อนี้ไปจับสิบหกพันเอ้าคือสิบหกแล้ว เงินขึ้นเจ็ดศูนย์ศูนย์ไอวุฒเออเจ็ดศูนย์ศูนย์ไอวุฒว่าซั่นเนี่ยอืมอ่าเข้าใจใช่นะโอเคจ้า โอเคจ้า โอเคจ้า กูมาเงิดแต่ตัวกูเองนี่แหละ ขั้นกูแบบบ่มีรายได้เสริม บ่มีเงินคอมบ่มีรายได้เสริมบ่ฮู้ ขายเครื่องออนไลน์บ่บ่ขายคำบ่ขายลอตเตอรี่ขายส้มปลาขายส้มหมูนี่จักกูใช้จังไหนต่อ เออ คันอาศัยกินกินแต่เงินเดือนอย่างเดียวไอ้ต้อยนี่ ตายกูบอกโลด สำนี้จบเดี๋ยวเฟซขอแจ้งข่าวจ้ะ เงินดอลลาร์วะ หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่ากับสองล้านห้าแสนสามสิบสองพันกีบแล้วจ้ะ เลิศบ่จ้ะ เลิศจ้ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ จนกว่าจะจบปริญญาโทเนี่ย คิดดูนะครับว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ ปริญญาตรีในลาวนี่ยังยากแล้วนะ ยากเพราะคนจนในสปปลาวนี่มากกว่าคนรวย คนที่เรียนถึงปริญญาตรีได้นี่ก็ถือว่าลูก คนที่พอมีเงิน นะครับพ่อแม่ส่งเสียญาติพี่น้องส่งเสีย หรืออาจจะเป็นลูกเจ้าลูกนาย ซะมากกว่านะครับอันนี้น้องคนนี้จบปริญญาโทนี่อาจแสดงว่าญาติพี่น้องนี่ทุ่มเทมากนะครับจนกว่าจะจบนะครับลงทุนเยอะ แต่สิ่งที่ได้มานะครับหลังจากจบปริญญาโทเงินเดือน ห้าพัน นะครับพี่น้อง นี่แหละครับเหตุให้คนในสปปลาวนี่ มันมีทางเลือกอื่นเยอะแยะที่ดีกว่า ก็คือเมืองไทยไง ไม่ต้องจบปริญญาโทในสปปลาวเงินเดือน ห้าพัน นะครับ มาทำงานเมืองไทยจบแค่ป สาม ป ห้า อ่าสมัยรุ่นพ่อรุ่นพี่ยิ่งโอ้โห นะครับเรียนแค่ป สาม ที่ประเทศลาว อายุ สิบเจ็ด สิบแปด มาทำงานที่เมืองไทยเงินเดือนเป็นหมื่นสองหมื่นก็มี โอ ที แล้วแต่ขยันนะครับประเทศไทยกับลาวติดกันนะครับพี่น้อง แต่ค่าจ้างค่าครองชีพคุณภาพชีวิตมันห่างกันเหมือนอยู่คนละทวีปกันเลยเหมือนไทยอยู่โซนยุโรปนะครับเหมือนลาวนี่อยู่โซนนะครับซีเรียเอธิโอเปียอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือมันห่างกันลิบหลี่เลย อันนี้คือมานั่งคิดดูนะครับว่าเออ ถ้าเกิดสมมุติเนาะสมมุติว่าถ้าคนลาวเนี่ยเข้าถึงการศึกษาหมดทุกคนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เอาตัวรอดได้ นะครับอันนี้คือยิ่งเห็นนักศึกษาในลาวน้อยลง ยิ่งเห็นเงินเดือนคนจบปริญญาโทนะครับ กำลังใจมันมาจากตรงไหนมันก็ไม่มี นอกจากทำธุรกิจด้วยตัวเองจบมาแล้วพ่อแม่ลงทุนให้หรืออ่าขายที่ขายทางอะไรก็ว่ากันไปนะครับไปลงทุนเองได้ แต่ลงทุนในสปป.ลาวเนี่ย นะครับก็ต้องดูดีๆนะ คนที่ทำลงทุนในสปป.ลาวเจ๊งมาก็เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะคนน้อย มันไม่เหมือนเมืองไทยไงคนไทยโอ้โหทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเองนะครับโอ้โหไม่รู้เป็นร้อยร้อยล้านคนรวมแล้วทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งเขมรทั้งพม่าทั้งเวียดนามทั้งยุโรปทั้งอเมริกา ขายอะไรทำธุรกิจอะไรในสปป.ลาวอ้อในประเทศไทยมันก็ไม่ได้เจ๊งง่ายๆนะครับแต่ในสปป.ลาวคนที่ซื้อมันน้อย ตลาดถ้าเปรียบเทียบนะครับตลาดคนน้อยคนขายเยอะกว่า นะครับมันก็เลยทำให้การค้าขายในสปป.ลาวมันไม่ดีนะครับ อย่างน้องคนนี้นะครับอ่าอย่างที่พูดถึงอยู่ตอนนี้เนาะก็จบปริญญาโทเงินเดือน ห้าพัน แต่ผมก็เห็นน้องขายออนไลน์อยู่นะ นะครับขายออนลงออนไลน์มันเข้าใจนะครับมันไม่พอกินอยู่แล้วนะครับเงินเดือน ห้าพัน น่ะ ก็ต้องมาจบปริญญาโทนะครับมาขายออนไลน์ หาเงินพิเศษเพิ่ม เพราะมันไม่พอ นะฮะ จบปริญญาโทสุดยอดแล้วนะครับในสปป.ลาว แต่ถ้าได้เงินเดือนเท่านี้นะครับพี่แนะนำนะ พี่แนะนำหยุดนะครับ เสียเวลาเงินเดือนนะครับเงินเดือน ห้าพัน บาทจบปริญญาโทในลาวเนี่ย เท่ากับทำงานที่อเมริกาวันหนึ่ง ทำเท่ากับทำงานที่แคนาดาวันหนึ่ง ทำงานที่แคนาดาวันหนึ่ง สี่พัน กว่าบาท ที่อเมริกาก็ประมาณพอๆกัน สี่ห้าพัน โดยประมาณโอ้โหมันห่างกันขนาดไหนนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับที่อัปเดตให้ฟังนะครับว่าอันนี้คือระบบ การศึกษาในสปป.ลาวกับค่าแรงมันไม่สมดุลกันกับค่าครองชีพสินค้าที่นำเข้ามาจากเมืองไทยนะครับ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องทักทายกันก่อนนอนนะครับสบายดีสวัสดีครับ